ฮือฮานักร้องหนุ่มชื่อดังเปิดตัวลูกสาววัยหนึ่งขวบภรรยาสาวคนสวย เป็นอีกหนึ่งนักร้องหนุ่มชื่อดังอย่างครูเต้ย-อภิวัฒน์ บุญเอนก โดยเราจะเห็นความสามารถผลงานหลากหลายด้านของครูเต้ยอยู่บ่อยครั้ง และจากที่ทราบกันว่าครูเต้ยนั้นมีแฟนสาวคนสวยแล้ว ชื่อขนมศศิการ แม้ว่าเราจะไม่ค่อยได้เห็นภาพคู่ของพวกเขาเท่าไหร่ แต่รักกันดี ดูแลกันและกันอย่างดี ล่าสุดครูเต้ยจัดงานแฟนมิทติ้งเด็กบ้านครูในวันเกิดท่ามกลางแฟนคลับมาร่วมงานอย่างคับคั่งครูเต้ยก็ได้เซอร์ไพรส์แฟนคลับโดยการเปิดตัวภรรยาและลูกสาววัยหนึ่งขวบตั้งชื่อน้องตั้งใจ โดยทำหลายคนฮือฮาอย่างมากพร้อมแสดงความยินดีกับครูเต้ยสร้างครอบครัวแสนอบอุ่น ชื่นชมภรรยาสาวครูเต้ยกับการวางตัวที่ดีมาโดยตลอด ซึ่งครูเต้ยได้เปิดใจสั้นๆว่าตนนั้นตั้งใจว่าจะเปิดตัวลูกสาวมาอายุครบหนึ่งขวบ ในขณะที่ภรรยาสาวได้เปิดใจว่าขอโทษ ขอบคุณทุกคนที่เปิดใจให้โอกาสหนูที่จะมารู้จักกันใหม่ มาอยู่ตรงนี้แค่อยากมาทำหน้าที่แม่คนหนึ่ง เพราะว่าหนูรักเขา และตั้งใจที่จะทำให้เขาเกิดขึ้นมาจริงๆค่ะครูเต้ยได้โพสต์ภาพในวันที่อุ้มลูกน้อยแรกเกิด เป็นภาพที่ไม่เคยโพสต์ ไม่มีใครเห็นมาก่อน พร้อมระบุแคปชั่นว่า เธอคือลมหายใจ เธอคือที่สุดของชีวิต รักมากที่สุดครับลูกสาว ทางเราขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ